ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เฉินเซี่ยงนึกสงสัยอยู่ในใจว่าเหตุใดเม็ดยาที่เขากลั่นปรุงโดยไม่ได้เอาจริงเอาจังถึงจะทำให้เขากลายเป็นสาวกผู้สืบทอดแห่งตำหนักโอสถในทันที ผู้อาวุโสเรื่องนี้จะไม่เป็นปัญหาหรอกหรือ ต้องไม่ลืมว่าข้าเป็นสาวกผู้สืบทอดแห่งตำหนักมนตราเฉินเซี่ยงกล่าวถาม ตำหนักมนตรากับตำหนักโอสถอยู่คนละส่วนกัน ฉะนั้นเจ้าไม่ต้องกังวลสิ่งใด อยู่ตันตันกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้ารอสักครู่ประเดี๋ยวข้าจะเชิญเจ้าตำหนักมาที่นี่ เชิญเจ้าตำหนักมาที่นี่ ผู้อาวุโสการทดสอบของข้าเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นข้าคิดว่าไม่จำเป็นต้องรบกวนท่านเจ้าตำหนักเฉินเซี่ยงกล่าว เล็กน้อยที่ไหนกัน ปกติแล้วเจ้าตำหนักจะไม่ปรากฏตัวง่ายๆเว้นเสียแต่จะมีกรณีพิเศษซึ่งเม็ดยาที่เจ้ากลั่นปรุงมีคุณภาพระดับสูงมาก ดังนั้นข้าจำเป็นต้องแจ้งให้เขารับรู้ ว่าแต่เม็ดยานี้เป็นเม็ดยาชนิดใดหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองกลั่นปรุงเม็ดยาอะไรในการทดสอบ เม็ดยานี้มีชื่อว่าเม็ดยาเซิ่งหลี่ซึ่งเม็ดยาเซิ่งหลี่ของเจ้าเป็นระดับราชัน อยู่ตันตันกล่าวด้วยสีหน้าชื่นชมต้องบอกเลยว่าข้าไม่ได้พบเห็นเม็ดยาเซิ่งหลี่ระดับราชันมาหลายปีแล้ว กล่าวจบนางก็นำตราหยกสื่อสารติดต่อหาเจ้าตำหนักโอสถ เฉินเซี่ยงทำได้เพียงยืนรออย่างอดทนระหว่างนั้นเขาก็คิดขึ้นในใจว่าการพบเจอกับเจ้าตำหนักสมควรเป็นเรื่องดี ปัจจุบันเขายังไม่รู้ว่าตนเองจะต้องใช้ชีวิตในอาณาเขตชั้นเซียนเป็นเวลานานแค่ไหน ดังนั้นการได้พบปะกับบุคคลระดับสูงย่อมทำให้เขามีเส้นสายมากขึ้น น้องชายเฉินพอจะบอกได้หรือไม่ว่าใครเป็นอาจารย์ของเจ้า หากเจ้ามีฝีมือระดับนี้ท่านอาจารย์ของเจ้าสมควรเป็นผู้ล้ำเลิศ อยู่ตันตันกล่าวถามอย่างอยากรู้เห็น ท่านอาจารย์ข้าก็คือผู้อาวุโสนิรนามเขาไม่เคยเปิดเผยชื่อให้ข้ารับรู้ เฉินเซี่ยงส่ายหน้าช้าๆบางทีเจ้าตำหนักอาจรู้จักกับอาจารย์ของเจ้าก็เป็นได้อยู่ตันตันพยักหน้าจริงสิหากว่าเขาถูกชะตากับเจ้าเขาก็อาจช่วยเหลือเกอหยวนเฟย ท่านเองก็สมควรมีความสนิทสนมกับเจ้าตำหนักไม่ใช่หรือ แล้วไฉนท่านไม่บอกให้เขาช่วยเหลือท่านลุงเก๋อ เจ้าตำหนักมีสถานะสูงสุดในตำหนักโอสถหากไม่ใช่เพราะเรื่องของเจ้าข้าจะไม่ติดต่อหาเขาโดยตรงเช่นนี้ อยู่ตันตันกล่าวพลางถอนหายใจปกติแล้วการติดต่อธุระต่างๆในตำหนักโอสถจะเป็นการติดต่อตามลำดับชั้นขึ้นไป ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เอง เฉินเซี่ยงพยักหน้าอย่างไรก็ตามเขาคิดว่าตนเองสามารถได้รับสถานะระดับสูงอย่างง่ายดาย จริงสิหากว่าเป็นคนของตำหนักโอสถฝูอยู่หยาจะกล้าอาละวาดกับข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเผอิญข้ามีความขัดแย้งกับนาง แม้หวังเทียนเว่นเจ้าตำหนักมนตราจะเคยบอกว่าฝูอยู่หยาไม่กล้าอาละวาดหรือแทรกแซงตำหนักมนตราแต่เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าหวังเทียนเว่นอาจคุยโวจึงไม่อยากเชื่อถือสักเท่าใดนัก เจ้ากำลังหมายถึงฝูอยู่หยาสุดยอดสาวกผู้สืบทอดตำหนักยุทธใช่หรือไม่ อยู่ตันตันขมวดคิ้วเจ้าไปทำอีท่าไหนถึงได้มีเรื่องกับนาง ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันอาจเป็นเพราะหน้าตาของข้ากระมังเฉินเซี่ยงส่ายหัวอย่างไรก็ตามหลายคนมักพูดกันว่าข้ายุยุนางดังนั้นข้าจะต้องเจอดีเข้าสักวัน สาวกผู้สืบทอดตัวน้อยๆจะกล้าอาละวาดได้สักเท่าไหร่ หากนางมีหลักฐานพลังขอบเขตจุนเซียนก็ว่าไปอย่าง อยู่ตันตันกล่าวตราบใดที่ไม่ใช่รุ่นเยาว์ในขอบเขตจุนเซียนย่อมไม่มีใครกล้าถือหางสาวกอย่างหลับหูหลับตาหรอก ดังนั้นข้ารับประกันเลยว่าเจ้าตำหนักสามารถปกป้องเจ้าได้ ในขณะนั้นตระหยกสื่อสารของอยู่ตันตันได้เรืองแสงเมื่อตรวจสอบข้อความนางก็กล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นเจ้าตำหนักบอกว่าจะรีบมาที่นี่โดยเร็วที่สุด เจ้าตำหนักอยู่ที่นิกายต้ากวนมานานเท่าใดแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างอยากรู้เห็น ข้าไม่รู้เหมือนกันแต่เท่าที่รู้มาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่พเนจรไปทั่วและหลังจากเขาเข้าร่วมนิกายต้ากวนเขาก็ให้การชี้แนะผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาคนอื่นๆท้ายที่สุดทุกคนก็พร้อมใจกันแต่งตั้งเขาเป็นเจ้าตำหนักโอสถ อยู่ตันตันกล่าวแน่นอนว่าช่วงเวลานั้นข้ายังไม่ได้เข้าร่วมนิกายต้ากวน เฉินเซี่ยงพยักหน้าชั่วขณะนั้นเขาคิดว่าจะตีสนิทเจ้าตำหนักโอสถได้อย่างไร ผู้อาวุโสท่านคิดว่าเจ้าตำหนักจะรับข้าเป็นลูกศิษย์หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามปัจจุบันข้ามีท่านอาจารย์อยู่แล้วเกรงว่าเรื่องนี้จะเป็นปัญหา ปัจจุบันอาจารย์ของเจ้าออกท่องยุทธภพและเจ้าไม่รู้ชื่อเขาด้วยซ้ำข้าคิดว่าการที่เจ้าจะยอมรับผู้อื่นเป็นอาจารย์สมควรไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่างใดอยู่ตันตันกล่าวหากเจ้าตำหนักได้พบกับเจ้าเชื่อว่าเขาจะต้องยินดีรับเจ้าเป็นลูกศิษย์อย่างแน่นอน อยู่ตันตันมั่นใจว่าเฉินเซี่ยงจะเป็นที่โปรดปรานของเจ้าตำหนักและด้วยการที่นางเป็นผู้ควบคุมการทดสอบก็สมควรได้รับความดีความชอบจากเจ้าตำหนักเช่นกัน ผ่านไปไม่นานเฉินเซี่ยงก็พบสัมผัสกลิ่นอายพลังอันแรงกล้าก่อนที่ชายชราผู้หนึ่งจะเดินเข้ามาให้ถงทดสอบ ทันทีที่ได้เห็นเจ้าตำหนักโอสถเฉินเซี่ยงก็รู้สึกคุ้นหน้าเป็นอย่างมากและเมื่อเขาทบทวนความทรงจำในครั้งอดีตเขาก็จดจำได้ว่าชายชราคนนี้เป็นใคร ทักทายท่านเจ้าตำหนัก อยู่ตันตันผสานฝ่ามือคารวะชายชรา พวกเราคนกันเองทั้งนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนี้ก็ได้ เจ้าตำหนักโอสถกล่าวด้วยรอยยิ้มเด็กคนนี้เป็นผู้กลั่นปรุงเม็ดยาเซิ่งหลี่อย่างนั้นหรือ ใช่แล้วนี่คือเม็ดยาเซิ่งหลี่ที่เขากลั่นปรุงท่านเจ้าตำหนักลองตรวจสอบดูก่อน อยู่ตันตันกล่าวพร้อมกับยื่นส่งเม็ดยา ทันทีที่ได้รับเม็ดยาจากอยู่ตันตันเจ้าตำหนักโอสถก็ถึงกับเบิกตากว้างเป็นเม็ดยาระดับราชันจริงๆหากใช้เวลากลั่นปรุงเพียงหนึ่งชั่วยามก็ย่อมถือเป็นสุดยอดอัจฉริยะ ผู้อาวุโสพวกเราเคยรู้จักกันมาก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวยามนี้เขาไม่ได้สนใจเรื่องเม็ดยาแม้แต่น้อย ข้ากับเจ้าเคยรู้จักกันมาก่อนอย่างนั้นหรือ เจ้าตำหนักโอสถขมวดคิ้ว ท่านมีชื่อว่าตู้ไห่ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มท่านจำข้าได้หรือยัง น้องชายเจ้ากำลังเล่นตลกอะไรอยู่ อยู่ตันตันหันไปกระซิบถามแต่ทว่าเจ้าตำหนักโอสถเผยสีหน้าตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัด ต้องทราบด้วยว่าน้อยคนจะได้รู้เกี่ยวกับความเป็นมาของเจ้าตำหนักโอสถและมีเพียงไม่กี่คนในตำหนักโอสถที่รู้ว่าแซ่สกุลของเขาก็คือแซ่ตู้ พวกเราเคยรู้จักกันจริงๆหรือนี่ ตู้ไห่ขมวดคิ้วถามก่อนจะหันไปกล่าวกับหยูตันตันว่าตันตันข้าขอพูดคุยกับน้องชายตัวน้อยเป็นการส่วนตัว หยูตันตันพยักหน้าครั้นจึงเดินออกจากห้องโถงทันที อาวุโสตู้ไม่นึกเลยว่าท่านจะอยู่ในอาณาเขตชั้นเซียน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม น้องชายข้านึกไม่ออกจริงๆว่าเจ้าเป็นใคร ตู้ไห่กล่าว ท่านรู้จักตู้เยี่ยนเหยาหรือไม่ เฉินเซี่ยงแส่แยะยิ้ม แน่นอนว่าข้ารู้จักนางแม้ข้าจะไม่เจอนางมาเป็นเวลามากกว่าแสนปีแต่ข้าไม่มีทางลืมหลานสาวของตนเอง ตู้ไห่กล่าวเมื่อพูดถึงเรื่องของตู้เยี่ยนเหยาเขาก็เผยสีหน้าเศร้าใจป่านนี้นางจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้เฮ้ออ ท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับนางปัจจุบันนางอยู่กับพี่น้องและปลอดภัยดีเฉินเซี่ยงกล่าวอาวุโสตู้ข้าคือเฉินเซี่ยงท่านจดจำข้าได้หรือไม่ เฉินเซี่ยง ที่แท้เจ้าก็คือเฉินเซี่ยง ตู้ไห่อุทานครั้นจึงเอามือปิดปากตนเอง ตู้เยี่ยนเหยาหญิงสาวคนสนิทของเขาก็คือหลานสาวของตู้ไห่ซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เฉินเซี่ยงได้รู้จักกับตู้เยี่ยนเหยาก็เป็นครั้งที่เขาช่วยถอนพิษให้กับตู้ไห่นั่นเอง แน่นอนว่าตู้ไห่ไม่มีทางลืมบุคคลที่ช่วยชีวิตเขาแต่ที่เขาจดจำเฉินเซี่ยงไม่ได้ก็เป็นเพราะวันเวลาได้ผ่านมามากกว่าแสนปีขณะที่เฉินเซี่ยงในปัจจุบันมีรูปโฉมเป็นเด็กหนุ่มอีกทั้งยังมีปานดำบนใบหน้า ในช่วงเวลาก่อกำเนิดวัฏจักรท้าพิภพตู้ไห่ได้ออกพเนจรไปยังดินแดนอื่นดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับผลกระทบจากคำสาปร่างลิขิตของเฉินเซี่ยง อย่างไรก็ตามช่วงหลังๆตู้ใหม่ได้รับรู้ความเป็นไปของเฉินเซี่ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถูกผนึกประทับหรือการต่อสู้ในวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลซึ่งเขารู้เพียงว่าเฉินเซี่ยงเป็นผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยามากพรสวรรค์ การได้พบกับคนรู้จักเก่าที่ในอาณาเขตชั้นเซียนทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่คาดหวังมาก่อนว่าจะมีคนรู้จักที่อยู่ที่นี่ เสี่ยวเฉินเจ้าไม่ควรมีหลักฐานพลังระดับต่ำที่สำคัญเจ้าไม่ควรเป็นเด็กหนุ่มวัยละอ่อนเช่นนี้แล้วไหนจะเป็นปานดำบนใบหน้าเจ้าอีก สถานการณ์ของเจ้าในปัจจุบันเป็นอย่างไรกันแน่ ตู้ไห่กล่าวถามเป็นชุดๆแน่ละว่าเขาเองก็ยินดีที่ได้พบเจ้อเฉินเซี่ยงอีกครั้ง ข้าตกเป็นเหยื่อสังเวยของกลุ่มคนชั่วช้าพวกมันปิดผนึกข้าเป็นเวลากว่า100,000 ปีร่างกายเดิมของข้าแตกสลายไปแล้วและปัจจุบันข้าเพิ่งจุติใหม่ได้ไม่นานเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างรวบรัดเขาไม่คิดจะพูดถึงเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเพราะไม่ต้องการดึงตู้ไห่เข้ามาพัวพันกับเรื่องอันตราย ชัดเจนว่าเจ้าเพิ่งผ่านพ้นวิบากกรรม จริงสิปัจจุบันเยี่ยนเหยาอยู่ที่ใดหรือ ตู้ไห่กล่าวถามตลอดมาข้าพยายามสืบข่าวของนางแต่ก็ไม่ได้มีเบาะแสแม้แต่น้อย ปัจจุบันนางอยู่กับพี่น้องในมหาดินแดนท้าพิภพ ข้าหมายถึง10สวรรค์โลกัน เฉินเซี่ยงกล่าวอันที่จริงข้าเพิ่งจะเดินทางมาจากที่นั่นและในอนาคตเยี่ยนเหยากับพี่น้องของนางจะตามมายังอาณาเขตชั้นเซียนเช่นกัน ปรากฏว่านางอยู่ที่10สวรรค์โลกันเสียอย่างนั้น มีหน้าข้าถึงไม่ได้ข่าวคราวของนาง ตู้ไห่อุทานปนน้ำเสียงหัวเราะยามนี้เขารู้สึกเบาใจเป็นอย่างมากเพราะยืนยันได้ว่าหลานสาวยังมีชีวิตอยู่ อาวุโสตู้ท่านมาที่นิกายต้ากวนนานเท่าใดแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ข้ามาที่นี่นานแล้วและมันนานจนข้าแทบหลงลืมช่วงเวลาตู้ไห่กล่าวแต่ถึงกระนั้นข้าก็ไม่ได้รับรู้สถานการณ์ของนิกายต้ากวนอย่างไรนักเพราะข้าหมกตัวอยู่กับการฝึกฝนวิธีปรุงยาเป็นส่วนใหญ่ ตู้ไห่ถอนหายใจแล้วจึงกล่าวต่อว่าด้วยการก่อกำเนิดของวัฏจักรท้าพิภพมันส่งผลให้วิธีปรุงยาเกิดความผกผันเสี่ยวเฉินเจ้าสมควรเป็นผู้มีพรสวรรค์อย่างแท้จริงมิฉะนั้นเจ้าจะไม่สามารถกลั่นปรุงเม็ดยาเซิ่งหลี่ได้ดีเช่นนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าบางทีก็อาจจะจริงอย่างที่ท่านว่าแต่ต้องบอกตามตรงว่าข้าแทบไม่รู้เกี่ยวกับวิธีปรุงยาในยุคปัจจุบันเนื่องจากข้าเพิ่งกลับมาจุติอีกครั้งและข้ากำลังหวังว่าอาวุโสตู้จะช่วยชี้แนะ เสี่ยวเฉินในเมื่อเจ้ากลั่นปรุงเม็ดยาเซิ่งหลี่ได้ดีเยี่ยมเพียงนี้แล้วตาแก่อย่างข้าจะให้การชี้แนะอะไรเจ้าได้ หากพิจารณาถึงประเด็นที่ว่าเจ้าต้องสูญเสียช่วงเวลากว่า100,000 ปีก็ดูเหมือนทักษะปรุงยาของข้าย่ำอยู่กับที่ด้วยซ้ำไป ตู้ไห่บังคับรอยยิ้ม อาวุโสตู้ข้ารู้สึกว่าผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาในอาณาเขตชั้นเซียนมีอยู่น้อยมากทำไมถึงเป็นเช่นนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามถึงประเด็นที่ค้างคาใจ วิธีปรุงยาในอาณาเขตชั้นเซียนมีเงื่อนไขพิเศษกล่าวคือกฎพลังแห่งวัฏจักรท้าพิภพสร้างผลกระทบที่ทำให้วิธีปรุงยาเปลี่ยนแปลงไป ตู้ไห่กล่าวพลางถอนหายใจแม้ข้าจะเคยอย่างถึงวิธีปรุงยาระดับสูง แต่หลังจากวัฏจักรท้าพิภพก่อกำเนิดการฝึกฝนวิธีปรุงยาของข้าก็แทบต้องนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง ความเปลี่ยนแปลงของวิธีปรุงยาเป็นอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามครั้งที่อยู่ในมหาดินแดนท้าพิภพเขาเคยรู้สึกว่าวิธีปรุงยามีความเปลี่ยนแปลงไปแต่มันเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวที่ไม่ได้ชัดเจน ความเปลี่ยนแปลงหลักๆก็คือพลังสมุนไพรมีพลังต่อต้านกันและกันแทบทุกชนิด ยิ่งสูตรยามีส่วนผสมมากเท่าไหร่พลังต่อต้านจะยิ่งทบทวีความรุนแรง ดังนั้นการผสานก้อนกลุ่มพลังจึงเป็นเรื่องที่ยากเย็นอย่างยิ่ง ตู้ไห่กล่าว เฉินเซี่ยงพลันขมวดคิ้วในเวลาที่ข้ากลั่นปรุงเม็ดยาเซิ่งหลี่ข้ารู้สึกได้ว่าพลังสมุนไพรพยายามต่อต้านกันและกันแต่ถึงกระนั้นข้าขั้นตอนการผสานก้อนกลุ่มพลังก็ไม่ได้ยากเย็นอย่างที่ท่านว่า เสี่ยวเฉินกฎแห่งการสกัดของเจ้าเป็นอย่างไรหรือ เจ้าช่วยอธิบายให้ข้ารับรู้ได้หรือไม่ ตู้ไห่เร่งถาม เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นจึงบอกเล่ากรรมวิธีกลั่นปรุงเม็ดยาอย่างรวดเร็วซึ่งมันทำให้ตู้ไห่ต้องตกตะลึง เจ้าใช้งานกฎแห่งการสกัดกลั่นรูปแบบดั้งเดิมเสียอย่างนั้น ตู้ไห่อุทานด้วยสีหน้าตื่นตะลึง ใช่มีอะไรผิดปกติอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงรู้สึกงงงวยกับการแสดงออกของตู้ไห่ สำหรับกฎแห่งการสกัดกลั่นของผู้เชี่ยวชาญในยุคปัจจุบันขั้นตอนแรกจะต้องทำการสกัดกลั่นสมุนไพรแต่ละชนิดให้เป็นลักษณะผงยาเสียก่อนหลังจากนั้นจึงจะใช้สารละลายพิเศษผสมกับผงยาเพื่อช่วยให้สามารถนำผงยาจากสมุนไพรชนิดอื่นเข้าผสาน ตู้ไห่บอกเล่ากรรมวิธีกลั่นปรุงเม็ดยาในยุคปัจจุบันอย่างละเอียด หลังจากได้รับรู้เฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่ากฎแห่งการสกัดกลั่นในยุคปัจจุบันเป็นวิธีการที่ซับซ้อนจนฟังดูยุ่งเหยิง แล้วทำไมข้ายังสามารถใช้วิธีการดั้งเดิมได้ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วฉงน ชัดเจนว่ามันคือพรสวรรค์ อาจเป็นเพราะจิตวิญญาณและกายเนื้อของเจ้ามีความพิเศษบางอย่าง ดังนั้นเจ้าจึงสามารถใช้กฎแห่งการสกัดกลั่นดั้งเดิมได้ ตู้ไห่กล่าวด้วยรอยยิ้ม เฉินเซี่ยงพยายามขบคิดเกี่ยวกับการสกัดกลั่นของตนก็รู้สึกว่ามันสมควรเป็นอิทธิพลจากทักษะกลั่นสวรรค์ที่ยังลึกอยู่ในจิตใจ ตลอดเวลาที่สติวิญญาณของเขาถูกผนึกประทับทักษะกลั่นสวรรค์ภายในจิตใจเฉินเซี่ยงได้มีการพัฒนาอย่างไม่รู้จบซึ่งทักษะกลั่นสวรรค์ฉบับพัฒนานี้สมควรมีเพียงเฉินเซี่ยงเท่านั้นที่ยังถึงและไม่สามารถถ่ายทอดให้กับผู้ใดได้ อาวุโสตู้ข้าต้องการเข้าร่วมตำหนักโอสถท่านยินดีต้อนรับข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม แน่นอนที่สุด ตู้ไห่ยิ้มพยักหน้า ถ้าเช่นนั้นท่านต้องปกปิดตัวตนที่แท้จริงของข้า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่ปัญหา ตู้ไห่พยักหน้าจริงสิเสี่ยวเฉินเจ้าได้ก่อปัญหาอะไรในนิกายต้ากวนหรือไม่ มีหรือตู้ไห่จะจดจำไม่ได้ว่าเฉินเซี่ยงก็คือจอมอันธพาลที่มักพัวพันกับปัญหาความขัดแย้งอย่างไม่รู้จบสิ้น อันที่จริงข้าไม่ได้ก่อปัญหาแต่เป็นฝ่ายตรงข้ามอาละวาดใส่ข้าก่อนเฉินเซี่ยงยิ้มแห้งปัจจุบันข้ามีความขัดแย้งกับหญิงสาวที่ชื่อฝูอยู่หยา ฝูอยู่หยาแห่งตระกูลฝูอย่างนั้นหรือ เท่าที่ข้าเคยได้ยินนางก็คือหัวหน้าสาวกตำหนักยุทธแต่หากนางไม่ใช่สาวกในขอบเขตจุนเซียนก็ไม่ควรเป็นปัญหาแต่อย่างใดตู้ไห่กล่าว เกี่ยวกับเรื่องนี้ข้าคิดว่าจะสามารถจัดการได้ด้วยตนเองเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มปัจจุบันข้าเป็นสาวกผู้สืบทอดตำหนักโอสถใช่หรือไม่ แน่นอน ด้วยฝีมือของเจ้าย่อมไม่เป็นที่กังขาแต่เจ้าจะต้องกลั่นปรุงเม็ดยาให้แก่ตำหนักตามเงื่อนไขภารกิจตู้ไห่ยิ้มพยักหน้า เข้าใจแล้ว เฉินเซี่ยงคิดว่าตู้ไห่ที่เป็นเจ้าตำหนักโอสถย่อมไม่คิดกดขี่หรือใช้งานเขาหนักเกินไป เดิมทีตู้ไห่คิดจะพาตัวเฉินเซี่ยงกลับไปที่ตำหนักโอสถพร้อมกันทว่าเฉินเซี่ยงยังไม่ต้องการไปที่ตำหนักโอสถในเวลานี้ดังนั้นตู้ไห่จึงกลับไปที่ตำหนักโอสถพร้อมกับหยูตันตัน เกี่ยวกับเรื่องของเกอหยวนเฟยเฉินเซี่ยงไม่ได้คิดจะขอให้ตู้ไห่ช่วยเหลือเนื่องจากยายทวดกวนหมินได้รับปากกับเขาแล้วว่าจะช่วยจัดการให้ เมื่อเฉินเซี่ยงเดินออกมาจากโถงทดสอบฝูหยวนหยวนกับเกออยู่เมืองต่างก็ขมวดคิ้วซึ่งพวกนางไม่อาจคาดเดาได้ว่าเฉินเซี่ยงผ่านการทดสอบหรือไม่เนื่องจากเขาเข้าไปในโถงทดสอบด้วยเวลาไม่นานนักขณะที่พวกนางได้ยินว่าการทดสอบวิธีปรุงยาใช้เวลานานกว่าวิธีมนตราหลายเท่า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ